เอ๋พรทิพย์แซ่บไม่แผ่ว พี่ป๋อออกอาการหวงหนักหม่าม้าแก๊งลุกฮือฟิตแอนด์เฟิร์มตาม ผอมหุ่นเพรียว เฟิร์ม สวย เป๊ะ ความแซ่บที่ทวีคูณ ของนักแสดงสาวคุณแม่ลูกสอง เอ๋พรทิพย์สกิดใจทำเอาสามีสุดที่รักป๋อณัฐวุฒิออกอาการหวงภรรยาอย่างหนัก นับวันยิ่ง up level นะคะ ที่เห็นได้ชัดก็คือการตามสแกนรูปถ่ายภรรยาก่อนเผยแพร่ทางโซเชียลทุกโพสต์ โดยเฉพาะคอลเลกชันชุดว่ายน้ำ เวลาไปพักผ่อนรับลมทะเลสุดชิล หากพี่ป๋อลงมติว่าชุดที่ภรรยาสุดที่รักใส่ว่าวิวเกินไป เป็นต้องจัดการลงมือ retouch พร้อมเติมชุดใหม่ที่มิดชิดให้ทันที เรียกว่าทำหน้าที่ผู้ตรวจการความเซ็กซี่ภรรยาอย่างไม่มีแผ่ว แต่ถึงแม้จะออกอาการหวงเมียขั้นสุด พี่ป๋อก็ออกอาการภูมิใจในหุ่นสุดเซ็กซี่ของคุณภรรยา ทั้งชื่นชมต่อหน้าและก็แซวผ่านสื่อด้วยนะจ๊ะจนหลายคนยกให้เป็นสามีแห่งชาติไปแล้ว และก็ยังเป็นต้นแบบที่บรรดาภรรยาอยากให้สามีก๊อปปี้เลยทีเดียวละจ้ะ ซึ่งหุ่นสวยเซ็กซี่ของเอ๋พรทิพย์ไม่ได้มีอิทธิพลต่อคุณสามีเท่านั้น แต่ก็ยังส่งผลถึงหม่าม้าแก๊งด้วยจ้ะ เพื่อนสาวสุดซี้ทั้งหลายที่กลายเป็นคุณแม่กันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแม่หนิงปณิตา แม่ฮาน่าทัศนาวลัย แม่นานาไรบีนา แม่กระแตสุภักษรรวมไปถึงแม่โอภักจิลาด้วย ซึ่งเขาก็อยากมีหุ่นเป๊ะไม่น้อยหน้ากัน แล้วก็ลุกฮือปฏิวัติความฟิตแอนด์เฟิร์มพร้อมขอสูตรลับจากแม่เอ๋พรทิพย์เพื่อใช้บิ้วหุ่นไว้มัดใจคุณสามีที่บ้านกันทั่วหน้าเลยล่ะจ้า